ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่ได้ลงคลิปและห่างหายไปนานด้วยนะครับพอดีผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นซึ่งไอคลิปที่เพื่อนๆดูกันในช่องเนี่ยมันเป็นคลิปที่ผมทำเตรียมทิ้งไว้นะครับแต่ว่าผมก็เตรียมไว้ได้ไม่หมดทุกคลิปนะก็เลยอาจจะมีช่วงที่เว้นลงไปบ้างนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยคืออยากจะบอกว่าตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมเลื่อนฟีดดูโอ้โหผมบอกเลยว่ากระแสของวันแมนซีซั่นที่3ตอนที่6เนี่ยมันแบบค่อนข้างเป็นที่โจษจันมากไม่ว่าจะเป็นในทั้งญี่ปุ่นเองรวมไปถึงทั้งที่ไทยด้วยนะครับซึ่งน่าเสียดายมากที่ว่าตัวผมมันไม่สามารถดูได้พอดีเน็ตผมอ่ะมันเน่าในช่วงวันที่แบบวันพั้นแมนมัน on air พอดีนะครับปกติอ่ะผมจะดูใน Netflix มันก็ดูไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่าเน็ตมันเน่าจัดเน็ตมันเหมือนแบบดูได้แค่ YouTube อ่ะในช่วงเวลานั้นอ่ะผมก็กะจะดูผ่าน YouTube เว้ยมันก็มีช่อง Muse Thailand ใช่ป่ะแต่เหมือนว่าทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยหรือไม่ก็ทางตัว Muse เองนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะมันจะมีการบล็อกเครือข่ายต่างประเทศกันเพราะอย่างตัวผมอ่ะอยากดู fight ครบรอบ20ปีตอนไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะครับคือเหมือนเขาแบบเป็นบล็อกไม่ให้ประเทศนั้นประเทศนี้เห็นคลิปอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยบอกเฮ้ยกูอยากดูว่ะ Netflix เน็ตกูก็ไก่แม่งดูไม่ได้อีกกูทำไงดีวะเนี่ยผมก็เลยเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะครับจนกระทั่งกลับมาที่ไทยแล้วก็ได้ดูครับแล้วก็มาทำคลิปนี้กับเพื่อนๆนะฮะซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อยว่าในวันพั้นแมนซีซั่น3ตอนที่6เนี่ยมันออกมาแย่ทั้งที่จริงเนี่ยมันห่วยมาตั้งแต่5ตอนแรกแล้วไอ้สัตว์อ๋อขอโทษทีครับขอโทษทีพอดีแพ้เสียงในหัวแต่จริงๆส่วนตัวผมนะผมก็มองว่ามันก็แย่จริงแหละแต่ว่าที่ผมแค้นมากที่สุดเลยนะตอนนี้ผมให้ห่วยเต็ม10เลยถ้าแบบให้คะแนนได้ผมคงให้ขยะเต็ม10เพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นตอนที่โคตรเล่นกับจิตใจของป๊าป๊าครับเพราะว่าตอนนี้เจนอสกูอ่ะเผาเกือบทุกฉากเลยเหี้ยเอ้ยคือแบบผมไม่เคยเห็นสภาพเจนอสมันแบบดูทุเรศทุลังขนาดเนี้ยเอาจริงผมไม่ได้ดูถูกนะเว้ยคือถ้าผลงานประมาณนี้เนี่ยกูฝึกไม่เกินปีกูก็น่าจะวาดได้อะเอาดิหมายถึงไอ้พวกฉากเผาๆนะไม่ได้ฉากสวยๆนะครับคือแบบมันเป็นผลงานที่ทำให้คนดูอะแล้วบางคนมันต้องจ่ายค่าสตรีมมิ่งอะอย่างกูจ่าย Netflix เนี่ยเหมือนกูก็เป็นผู้สนับสนุนรายย่อยเหมือนกันนะเว้ยหรือกูจ่าย Crunchyroll แบบเนี้ยมึงช่วยทำผลงานออกมา <laughs> ให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอเอาเผื่อบางคนไม่รู้อันนี้กูปกป้องแบบสุดๆแล้วนะคือในช่วงตอนที่6นี้เนี่ยเหมือนทาง JC Staff งานยุ่งครับไม่สามารถทำได้ทางค่ายเนี่ยก็เลยโยนงานนี้ให้กับค่ายจีนไปอันนี้ที่เขาลือกันมานะครับแต่ก็นั่นแหละคือสุดท้ายไม่ว่าใครจะทำหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คนที่จะโดนด่ามากที่สุดเนี่ยก็คงเป็น JC Staff ที่เหมือนเป็นหน้างานหลักถูกปะเพราะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยบางทีเราดูกันที่ตัวหัวหน้าก่อนเราไม่ดูที่ตัวลูกน้องคนทำถูกไหมล่ะครับก็ตามนั้นนะครับเกริ่นกันมายาวละเดี๋ยวเพื่อนแบบโอ้ยเดี๋ยวจะไม่ดูเนื้อหากันจริงๆผมว่าตอนนี้นะให้เป็นตอนที่ใครหลายคนชอบมากที่สุดละเพราะ5ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยกูปกป้องเต็มที่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจะใส่ยับเองนะฮะแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันอย่างเช่นเคยครับผมในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเปิดมาฉากแรกก็ระยำตำบอลเลยครับนั่นคือฉากที่ตัวเหล่าฮีโร่คลาส S เนี่ยมานั่งประชุมกันและภาพจะ pan ไปที่ตัวอะตอมิกซามูไรใช่ไหมครับถ้าเพื่อนเห็นในฉากเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดในตอนนั้นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเปิดหน้าจอสว่างดูแบบผมนะครับอันนี้เราพูดกันแบบไม่ได้จับผิดเลยนะเราจะรู้สึกแบบเล็กๆน้อยๆนิดนึงครับว่าตรงผมของอะตอมิกเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่แปลกไป ผมก็เลยเอาภาพเนี่ยครับเข้า Photoshop และเร่งแสงสว่างให้กับเพื่อนๆครับ มันจะเป็นภาพตามนี้ <laughs> ไอ้สัส กูนึกว่าดาบมาจากเวอร์ชันมังงะ ไอ้เหี้ยบทมึงจะผมขาด <laughs> มันก็ขาดแบบนี้เลยเหรอวะ คือมึงไม่สนใจอะไรเลยเหรอ คือหรือว่ามึงคิดว่าทุกคนเนี่ยเขาดูโทรศัพท์แบบจอไฟนิดเดียวตลอด แล้วก็แบบไอ้เงาดำๆข้างบนของมึงเนี่ยจะปิดงานตรงนี้ได้เหรอ ไอ้เหี้ยเปิดมาตอนแรกเป็นแบบนี้เนี่ย ผมรู้เลยว่าแบบหลังจากนี้แม่งระยำแน่ๆ เอาว่าก่อนไปรับชมคลิปกัน เดี๋ยวผมบอกเนื้อหาใจความสำคัญก่อนเลย เพราะบางคนกดเข้ามาดูเพราะอยากรู้ว่ามันมีแตกต่างตรงไหนบ้าง เนื้อหาในอนิเมะตอนที่ 6 ของซีซั่นที่ 3 เนี่ยผมบอกเลยว่าอ้างอิงจากเวอร์ชันมังงะแบบ 100% ครับ แต่โดยส่วนใหญ่ที่มันมีความแตกต่างจริงเนี่ย มันจะเป็นการตัดทอนออกหรือปรับเปลี่ยนบางฉากเท่านั้น ไม่มีการเพิ่มเติมฉากเข้ามา อันนี้ผมบอกให้เพื่อนเข้าใจก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะพูดสลับฉากไปมาแล้ว เพราะผมจะเน้นฉากที่ผมรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยมันไม่น่าจะมี มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิวะ มาต่อมานะครับ เรามารวมภาพฉากงานหยาบกันดีกว่า เริ่มจากฉากที่แบบผมอยากจะร้องมากที่สุดเลยครับ นั่นคือฉากตัวเจน <laughs> ลูกกู ลูกกู คือแบบไอ้ตอนเจนอสมันเดินอ่ะ คือ พูดไงดีอ่ะ เหมือนมึงไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ ไอ้ฉากเจนอสเดินอ่ะผมเปรียบเทียบภาพในเวอร์ชันมังงะให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนที่เจนอสเดินเป็นไงฮะอ่ะฉากถัดมาก็ได้ครับ เป็นแบบตอนเจนอสดูรูปร่างตัวเอง คือจริงผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกแปลกใช่ไหมว่าทำไมเจนอสมันเป็นอย่างนี้ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ นอกจากหน้าที่วาดออกมาแย่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนดีไซน์ในช่วงส่วนหัวของเจนอสเว้ย หัวของเจนอสเนี่ยมันจะมีแง่งๆเยอะหน่อย คือแง่งๆตัวนี้เนี่ยจริงๆมันออกมาดูเท่นะครับ และแง่งตัวนี้เนี่ยถ้าดูดีมันเหมือนจะอยู่ช่วงใต้หูซะมากกว่าด้วย แต่ว่าพอเป็นในเวอร์ชันอนิเมะครับ มันเขาจะปรับแง่งๆให้อยู่ด้านบน เอาจริงดูไปดูมาเนี่ยกูนึกว่าเจนอสแม่งเป็นสาวกเซเลอร์มูนไอ้เชี่ยมันดูแบ๊วเกินไปอ่ะ มันดูไม่เท่ มันดูไม่ bad อ่ะเว้ย แล้วก็ฉากต่อมานะครับ คือแบบผมพูดแม่งแต่ตอนที่1เลยนะเว้ย บอกว่าแบบไม่อยากให้แม่งเป็นจริง ไม่อยากให้มันเป็นฝันร้าย ไอ้สัตว์แม่งเป็นจริงแบบที่กูคิดด้วย เพื่อนๆจำฉากรวมพลได้ไหมครับ ฉากรวมพลเนี่ยน่าจะเป็นฉากที่ใครหลายคนอ่ะรู้สึกคาดหวังมากที่สุด เพราะว่าในเวอร์ชันมังงะ ตัวอาจารย์มุระตะเนี่ยดีไซน์ฉากนี้ออกมาได้ค่อนข้าง impact เป็นอย่างมาก ซึ่งในอนิเมะของตอนที่1ในซีซั่นที่3เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีฉากเนี้ยอ้างอิงในตัวเพลงเปิด ในตอนนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าฉากนี้เนี่ยพอเอามาใส่เข้าจริง มันจะคงอิงเหมือนในเวอร์ชันมังงะแหละมั้ง ใช่ครับ อิงจริง เหี้ยแต่อิงได้เหี้ยมาก มึงดูทัตสึมากิกูอุตส่าห์ชมในทุกๆตอน ว่ากูยังไม่เคยเห็นผู้หญิงเป็นงานเผาๆมาก่อนเลย จนตอนนี้เนี่ยกูหมดความอดทนกับมึงแล้วเหี้ยดูตัวทัตสึมากิดิถ้าทัตสึมากิว่าแย่แล้ว ดูตัวโจ๊กประจำซีซั่นครับซอมบี้แมนดูซอมบี้แมนดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยฉากนี้คือแบบมันควรเป็นฉากที่ดีกว่านี้เอาจริงฉากซอมบี้แมนเผามันเยอะมากเลยเว้ยในตอนเนี้ยแต่ผมไม่ได้หยิบยกมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวกลัวเพื่อนจะมองว่าแบบจับผิดเกินไปเราพูดคุยแบบเฮฮาดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ผมเริ่มรู้สึกว่ามันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในตอนนี้นั่นคือฉากเอฟเฟกต์ที่เหมือนแบบคุณเปิดไฟพื้นหลัง background หรือไม่ก็เปิด RGB สาดใส่ตัวเองอ่ะผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจครับฉากที่เหมือนแบบมีไฟแสงสีต่างๆสาดเข้าใส่หน้าตัวละครกูไม่เข้าใจว่าแบบมันจะเยอะไปไหนวะคือในตอนนี้นะฉากแบบนี้มันเยอะมากเลยนะเว้ยคือมึงต้องการจะสื่ออะไรวะแล้วพอเราแบบพูดถึงฉากแย่นะครับในตอนนี้มันก็มีฉากดีเว้ยผมขอตั้งชื่อว่าฉากที่ขยับเยอะที่สุดเลยนะครับ ผมขอยกให้ฉากที่ตัวคิงเดินเข้ามาในห้องประชุมครับมึงคือไม่ได้ขยับแค่ตัวคิงนะไอตัวฟอนต์เอฟเฟกต์เสียงข้างๆอ่ะก็ยังขยับกูเลยยกให้เป็นฉากขยับที่เยอะที่สุดเอาจริงฉากนี้ของคิงเนี่ยผมมองว่าดีกว่าในเวอร์ชันมังงะด้วยนะครับอันนี้ขอชมทางทีมงานนะถือว่าทำออกมาได้ดีแต่ว่าพอมันมีฉากดีแล้วก่อนหน้านี้ผมพูดไปว่าตัวละครผู้หญิงเนี่ยในวันพั้นแมนซีซั่นที่3ไม่เคยทำแย่มาก่อนคือถึงแม้จะมีฉากงานเผามากขนาดไหนตัวละครผู้หญิงจะยังดีอยู่เสมอแต่มันใช้ไม่ได้กับตอนนี้นะครับเราเจอฉากทัตสึมากิแย่ในฉากรวมพลไปแล้วใช่ปะต่อมาครับจะเป็นฉากของฟุบุกิผมมองว่าฉากนี้เนี่ยของฟุบุกิแย่มากครับหน้าตาเหมือนพี่กระเทยมาก เดี๋ยวหาว่าบูลลี่ไม่ได้บูลลี่นะครับผมให้เกียรติเสมอครับไม่ว่ารสนิยมจะเป็นไงแต่ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าคำว่าหน้าตาเหมือนพี่กระเทยในฉากนี้เนี่ยผมหมายถึงว่าฟุบุกิหน้าแมนมากๆครับผมขึ้นภาพนี้ค้างไว้ให้เลยก็แล้วกันไม่เชื่อเพื่อนๆลองเอาภาพเนี้ยไปเปรียบเทียบกับฉากอื่นๆของตัวฟุบุกิดูว่าฉากเนี้ยหน้าของฟุบุกิมันแมนขนาดไหนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่โครงหน้าเว้ยผมว่าอาจจะเป็นเรื่องการลงเงาด้วยพอมันลงเงาออกมาแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนฟุบุกิเป็นตัวละครผู้ชายเพราะงั้นแล้วหนึ่งในเสน่ห์ของเรื่องวันพั้นแมนอย่างตัวละครผู้หญิงสวยสดเอ็กแตกเนี่ยมันเลยหายไปเว้ยฉากนี้สำหรับผมนะฟุบุกิดูแย่มากๆแย่ชนิดว่าผมมองว่าขยะเลยครับฉากต่อมาครับฉากนี้ขอตั้งชื่อว่าฉากมึงประหยัดงบเกินมันคือฉากที่ตัวฟุบุกิจะเจอกับเจนอสตอนที่เจนอสเนี่ยอัปเกรดร่างของตัวเองเสร็จแล้วและจะเดินขึ้นไปหาไซตามะซึ่งในความเป็นจริงแล้วฉากนี้ในเวอร์ชันมังงะเนี่ยทั้งสองเนี่ยจะเดินขึ้นบันไดคุยกันนะครับผมขึ้นภาพในเวอร์ชันมังงะให้ดูเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าในเวอร์ชันมังงะเนี่ยตัวจารโมตะดีไซน์ฉากนี้ออกมาได้สวยนะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงทรวดทรงของตัวละครนะครับเราพูดถึงเรื่องมุมมอง point of view ต่างๆของตัวละครมันทำออกมาได้ดีครับแต่กลับกันพอเป็นเวอร์ชันอนิเมะไอ้เชี่ยมันเป็นฉากตึกเปล่าๆวาดแค่ตึกธรรมดาด้วยตึกไม่ต้องขยับส้นตีนอะไรเลยเพราะใช้เหมือนเขาเรียกว่าไม่ได้ transition ดิคนที่ตัดคลิปแบบผมมันจะรู้นะเขาเรียกว่า zoom in zoom out เนาะเหมือน zoom in เข้าไปแล้วก็แบบเป็นการพากย์อ่ะคือผมรู้สึกว่าฉากเนี้ยแม่งแย่แม่งไม่ให้เกียรติตัวจารโมตะมากเลยแล้วฉากต่อมากูคิดไว้แล้วว่ามึงต้องใส่เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์แน่ๆนั่นคือฉากตอนที่ฟุบุกิอ่ะบอกให้ทุกคนประจันบานก็คือเหมือนมันจะเป็นการทำข้อตกลงกันก็คือตัวเจนอสเนี่ยจะรอไซตามะอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็จะให้ฟุบุกิเนี่ยนำทัพโดยมีตัวแบง ตัวบอมแล้วก็ตัวคิงเนี่ยไปที่ฐานทัพของสมาคมมนุษย์ประหลาดก่อน ซึ่งในฉากเนี้ยจริงๆอ่ะถามว่าใส่ effect filter แบบนี้มันผิดไหมไม่ผิดหรอกเพราะว่าในมังงะมันก็ทำแบบนี้เหมือนกัน แต่เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับว่ามังงะมันมีข้อจำกัด มันไม่สามารถทำเคลื่อนไหวได้มากขนาดนั้น เนื่องจากมันมีช่องหรือ limit ในการที่จะวาดลงรายละเอียดพวกนั้น แต่กับการตัวอนิเมะเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า time range ที่มากกว่านั้น ซึ่งตัวอนิเมะเนี่ยสามารถทำฉากขยับเดินก็ได้ หรือถ้าไม่ทำฉากขยับเดินผมว่าฉากนี้เนี่ยมันควรซูมภาพเข้าไปให้ใกล้มากกว่านี้เว้ยอย่างตัวมังงะเพื่อนๆเห็นปะมันทำออกมาได้แบบเขาเรียกว่าอะไร position มันดีอะแต่ว่าในตัวอนิเมะ position มันแบบ มันแย่ว่ะ มันเป็นการจัดมุมที่ผมรู้สึกว่าโคตรห่วยเลยนะเว้ย แล้วก็ถ้าถามว่าฉากไหนที่ถูกตัดออกไปเลย และผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เพราะมันเหมือนเป็นการลบตัวตนของวันพั้นแมนไปนิดนึงเนี่ย ผมขอมอบให้ฉากที่ตัวเซคินเกลชิจิต้องไปเจอพวกฮีโร่ทีมสนับสนุนที่ต้องคอย support พวกฮีโร่ class S ทีมจู่โจมอยู่บนภาคพื้นดินนะครับ จริงๆแล้วในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันจะมีการแนะนำรายชื่อตัวละครในฉากนี้ครับ คือต่อให้พวกเขาเนี่ยจะเป็น class C class B class A แต่พวกเขาทุกคนเนี่ยล้วนเป็นตัวละครสำคัญที่จะมีบทบาทในอีเวนต์นี้ เพราะงั้นมันต้องมีการแนะนำซึ่งถ้าใครยังจำได้ในวันพั้นแมนซีซั่นที่ 1 ที่ถูกจัดทำโดย Madhouse Studio เขาก็ยังคงความเป็นวันพั้นแมนนะครับ นั่นคือต้องแนะนำชื่อเกือบตลอดเวลา จริงๆ เพื่อนๆดูอย่างการ์ตูนเพื่อนบ้านก็ได้ครับ My Hero Academia มันก็จะมีการแนะนำชื่อตัวละครเกือบตลอดเวลาอยู่ดี เพราะสิ่งที่ My Hero Academia กับ One Punch Man มีเหมือนกันเนี่ยมันคือการที่มีตัวละครเยอะและอาจารย์เนี่ยก็ไกล่เกลี่ยบทให้กับหลาย ๆ ตัวละครถูกไหมครับพอมันมีตัวละครเยอะแน่นอนล่ะแฟนคลับบางครั้งจำชื่อตัวละครเหล่านั้นไม่ได้ มันจึงจำเป็นจะต้องมีการแนะนำอยู่แทบเกือบตลอดเวลา ซึ่งการแนะนำเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กรอบสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ โง่ๆที่อาจจะไม่ได้กินงบประมาณส้นตีนอะไรเลยก็ได้ครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะตัดส่วนนี้ออกไป ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้ตัดแค่ทางค่ายจีนที่ทำตอนนี้นะเว้ย แต่มันตัดตั้งแต่ในตอน JC แล้ว ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของผม ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเป็นอย่างมากเลยครับ และก็มาถึงฉากสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงแล้วนะครับ มันเป็นฉากที่ปรากฏอยู่ใน end credit ก็คือถ้าเพื่อนๆ เห็นเพลงจบขึ้นปุ๊บ แล้วคุณกดปิดคลิปไปเนี่ย คุณจะไม่เห็นฉากนี้นะครับ มันจะเป็นฉากที่ทีมจู่โจมกับทีมสนับสนุนเนี่ยเตรียมตัวที่จะบุกประจันบานในแต่ละตำแหน่งเพื่อเข้าสู่สมาคมมนุษย์ประหลาดถูกไหมครับ ในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีฉากที่รวมฮีโร่กันนะครับแล้วก็มีการพูดซึ่งก็แตกต่างจากในเวอร์ชันมังงะอยู่ดีครับเพราะในเวอร์ชันมังงะเนี่ยตัวจามุระตะจะทำการเกลี่ยบทให้แต่ละตัวละครพูด แล้วก็มีมุมเด่นๆของแต่ละคน แต่ในตัวอนิเมะเนี่ยก็เลือกที่จะทำให้มันรวบรัดนะครับด้วยการใส่ภาพนี้ภาพเดียว และทุกคนดูดิผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีคำในใจเหมือนกับผมแล้วใช่ไหมครับใช่ครับแม่งโคตรเหี้ยเลย <laughs> แล้วดูหน้าซอมบี้แมนดิ มึงยังคงเป็นมีมอยู่นะเว้ย มันไม่ใช่วันพั้นแมนแล้วเพื่อนๆ มันคือวันเพนแมนไปแล้วอ่ะ คือฉากนี้แม่งเป็นฉากที่ผมนับว่าแม่งเป็นฉากที่แย่ที่สุดเลยอ่ะ คือถ้าไม่นับฉากเจนอสผมอ่ะ ฮ่ากูไม่หมดคำจะพูดจริงกับตอนนี้ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขในอนิเมะวันพั้นแมนซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 6 ครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับวันพั้นแมนในตอนนี้ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่กูไม่เคยดูอนิเมะเรื่องไหนแล้วเหนื่อยเท่าเรื่องนี้เลยไอ้เชี่ยเอ้ยถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming